อุ้ยแต่ที่ทุกคนรู้จักคือแม่ทิพย์คุณแม่มี AKA ด้วยชื่อโมโม่คุณแม่เกิดเมื่อวันที่27สิงหาคมพุทธศักราช2499ที่อำเภอวิเศษชัยชันจังหวัดอ่างทองคุณพ่อชื่อนายปักชิวแท่ฉวัดส่วนคุณแม่ชื่อนางจุนเสียงแท่จังเป็นบุตรคนที่4จากทั้งหมด5คน สมรสกับป้า,ปาเลอพองมหามณีขจรมีบุตรธิดาด้วยกันสี่คนนายประกรณ์ฉัตรบริรนนาาักษ์นายธนาฉัตรบริรักษ์นายพัชฉัตรบริรักษ์และหนูลึกสาวของคุณแม่เด็กหญิงวันใหม่ฉัตรบริรักษ์คุณแม่จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนตันติวิทยาคมจังหวัดอ่างทองและโรงเรียนสมทวินราชดังดิจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พอดีเมื่อกี้วันใหม่จริงๆแล้วมีเรื่องที่อยากจะพูดนะครับแต่ว่าน้องบอกว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าก่อนอื่งต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแทนคุณแม่ที่มาร่วมส่งแม่กันเยอะมากๆเลย ชีวิตของผมผมมีความสำเร็จอยู่หลายเรื่องโดยที่ผมทำมันลงมือทำแต่ว่ามีเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือการได้เกิดเป็นลูกของแม่แล้วผมก็คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจที่ได้เห็นลูกๆทั้งสี่คนเ <c oughs> ติบโตขึ้นมาทั้งดี <c oughs> ส่วนลูกสาวของคุณแม่คนนี้ <c oughs> น้องวันใหม่คน <c oughs> ที่แม่รัก แล้วก็เป็นห่วงมากที่สุดตัวเราสามคนอยากบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะพี่ชายทั้งสามคนของเขาดูแลอย่างดีแน่นอนขอมขอมอนจากข้างบนนะแม่รักแม่นะรักมากมาก นะครับครับผมก็ผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเรื่องที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับก็อยากจะเอามาแชร์ทุกคนทราบตรงนี้นะครับ mm hmm. จริงๆต้องจากขอบคุณแขกทุกคนแล้วนะครับจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็ พยาบาลที่โรง,โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับที่ดูแลคุณแม่ไม่อย่างดีตลอด6ปีนี้นะครับครับผมก็ตตนเด็กเนี่ยผมเคยได้ยินคนพูดมาตลอดว่าคนเราอ่ะอยู่ให้คนรักจากไปให้คนคิดถึงซึ่งแม่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยชน์ที้จริงๆแม่เป็นคนที่ ใจดีมากๆนะคบแม่ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าใครเดือดร้อนมาหาแม่แม่ยินดีช่วยเสมอแม่ยอมเสียสละแล้วก็ยอมระบากได้แทนเลยจนตอนเด็กผมเคยสงสัยแล้วก็คุยกับแม่ครับว่าทำไมแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นมากมายขนาดนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรนะครับจนวันนี้ผมได้คำตอบแล้วว่า โอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือพวกนั้นกลับกลายมาเป็นความรักที่ทุกคนมีให้กับแม่ของผมในวันนี้แม่ที่ผมเห็นว่าเป็นคุณแม่ธรรมดาธรรมดาคนนีงอยู่ที่บ้านมีคนรักมากมายรวมถึงทั้งในโซเชียลด้วยนะครับที่มีคนกล่าวถึงคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมพวกผมรู้สึกขอบคุณ มากๆสำหรับกำลังใจเหล่านั้นนะครับหลายๆคนก็เป็นห่วงคุณแม่นะครับเรื่องอาการป่วยซึ่งจริงๆคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมากๆนะครับเขาไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ต้องลำบากมาเยี่ยมเขาแม้กระทั่งจริงๆกับพวกผมเองแม่ไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้เห็นเลย พราะว่าแม่จะสอนตลอดว่าให้เข้มแข็งไม่ว่าจะเจอกับอะไรเดี๋ยวมันจะผ่านไปซึ่งแม่มเป็นคนแบบนั้นจริงผมกับแม่เคยคุยกันนะครับตอนเมื่อนานแล้วช่วงที่คนเริ่มจักแม่ใหม่ ก็จะมีคําถามที่มาที่แม่บ่อยมากว่าแม่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูกแบบเติบโตมาอย่างดีซึ่งเราสองคนก็จะคุยกันว่ามันจริงๆมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรบ้านผมก็เป็นเหมือนครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งที่เติบโตมาแบบคนทั่วไปแต่ถ้ากลับมาถามคําถามนั้นในวันนี้ผมจะตอบเลยว่าเพราะว่าพวกผมมีแม่เป็นตัวอย่างที่ดี ในทุกๆแนวทางเวลามีคนมาชื่นชมว่าแม่เก่งนะเลี้ยงลูกสามคนแม่เลี้ยงลูกยังไงเดินเข้ามาบอกผมว่าเนี่ยมีแม่เป็นต้นแบบในการเลี้ยงลูกผมภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกแม่แล้วก็ดีใจมากๆที่อย่างน้นอยครอบครัวเราก็ได้เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆนะครับ สำหรับพวกผมเนี่ยแม่ห่วงมากมากแม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาเพราะ็ายังทํางานหนักซึ่งผมก็จะบอกเขาตลอดว่าแม่ไม่มีอะไรต้องทําแล้วว่ผมดูแลตัวเองได้เขากลัวว่าวันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วพวกผมจะลำบากเขาก็เลยพยายามจะสร้างอย่างไว้ให้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แม่สร้างไว้ให้แล้วก็ดีที่สุด ก็คือการที่ผมได้มีพี่น้องที่ดีแม่สอนให้เรารักกันสามัีคีกันตลอดดังนั้นแม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าพวกผมจะไม่หวั่นทิ้งกันแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็ผมก็คงจะเหงาแล้วก็คิดถึงแม่มากๆเพราะว่า หลายเรื่องราวก็อาจจะไม่มีใครมาคอยรับฟังของผมแล้วไม่มีใครที่จะเข้าใจผมได้เท่ามแม่ที่สุดแล้วแล้วก็การเดินทางของแม่ในโลกใบนี้มันสิ้นสุดตรงนี้ผมก็ขอให้การเดินทางครั้งใหม่ของแม่มีแต่ความสุขพบเจอแต่แสงสว่างแล้วก็ให้แม่ได้ไปเจอกับป้าตามที่แม่เคยได้บอกไว้แล้วก็เชื่อมากๆเลยว่าไม่ว่าแม่จะมอง เพราผมทั้งสี่คนมาจากที่ไหนก็ตามแม่จะต้องภูมิใจแม่จะอยู่ในใจคัดตลอดไปกลับบ้านแรด้วย จะขอบคุณคุณแม่ค่ะขอขอบคุณคุณแม่นะคะที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นที่ทาหนูมาอยู่ในบ้านดีดี แม่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆหนูขอขอบคุณคุณแม่มากๆที่ทําให้หนูมีวันนี้ได้แม่สอนทุกอย่างให้หนูรู้จ่ยดูแลตัวเองตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วหนูจะทําให้แม่เห็นนะคะแม่คอยดูหนูอยู่บนฟ้าได้เลยหนูจะทําให้แม่เห็น ่าหนูจะเป็นคนเก่งเหมือนคุณแม่คุณแม่มาหาหนูบ่อยๆนะหนูรักแม่ที่สุดนะคะะนูขอโทษคุณแม่นะท่านหลวงปู่หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังน,นะแค่แม่ที่สุดนะคะ่ะขอบคุณะคะ่ะ ผมแล้วครับ <S <S ขอช้าครับสำหรับผมแล้วเนี่ย ไม่ต้องบอกแม่ก็คงรู้ว่าแม่คือทุกอย่างในชีวิตของมอยเลย <c oughs> แม่คือนักสู้ตั้งแต่ที่โตมาแม่สู้ไอ้ผมเเ็มมาตลอด จำที่ผมเห็นก็คือแม่ออกจากบ้านกันตอนเช้า <S <S กลับมาตอนดึกๆแต่จู่ๆที่แม่กลับมาแม่ไม่เคยแสดงอาการ <S <S เหนื่อยอะไรระบบผมเห็นเลย <S <S จนผมไม่เคยรู้ด้วยสําว่าแม่ออกไปทำอะไรแม่เหนื่อยแค่ไหน จนวันนึ่งผมได้มาช่วยงานแม่ผมถึงได้รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกๆวันมันโคตรเหนื่อยแต่แม่พิจิตัวเๆคนเดียวแม่ทำได้ยัไงผมก็เคยทำแม่เหมือนกันว่าแม่ทำไหวได้ยังไงตอนนั้นยังไม่มีวันใหม่ แม่บอกว่าก็แม่ต้องดูแม่ต้องเลี้ยงดูพวกแกสามคนไนงะแม่กลัวสิ่งที่แม่กลัวที่สุดก็คือแม่กลัวตายเพราะว่าแม่กลัวว่าลูกสามคนจะอยู่ยังไง ว่าต่อจะให้แม่จะเหนื่อยแค่ไหนพอผมโตขึ้นมาพวกผมสามคนต่างมีชีวิตออกไปทำงานข้างนอกแม่ก็ยังเป็นแม่ที่ทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าพวกผมจะดูแลตัวเองได้มากแค่ไหน แม่ก็ยังไม่เคยที่จะเพลาการทำงานของตัวเองลงเลยแต่ต่อให้แม่จะทำงานแค่ไหนแม่ไม่เคยลืมที่จะดูแลความรู้สึกของพวกผมสามคนรวมถึงวันใหม่ด้วยในวันที่มีวันใหม่เขาไม่อยู่กับพวกรมทุกครั้งที่ผมกลับมาจากถ่ายละครดึกๆ แม่จะรอถามว่าเดีืยอยไหมกินอะไรมาหรือยังกินสารี่ไหมเดี๋ยวแม่บอกให้ ไม่เคยกิสาลีที่ไหนอร่อยเท่าที่แม่บอกให้ผมกินเลยขอโทษครับสำหรับผมแล้วอะแม่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในชีวิตผมมาตลอดเลย ไม่ว่าผมจะทำอะไรผมจะเจออุปสรรคผมต้องการขับรึกษาถ้าผมหันมาผมจะเห็นแม่อยู่ข้างๆตลอดผมไม่เคยอายใครที่ผมจะต้องคอยบอกเขาว่าผมต้องถามแม่ก่อนผมต้องปรึกษาแม่ก่อนเพราะผมมั่นใจตลอดว่าสิ่งที่แม่แนะนำมานั่นแหละสิ่งที่ดีที่สุด ถึงแม้วันนี้แม่จะไม่ได้อยู่เป็นเอ็มทิศให้บอยแล้วอะบอยก็อยากบอกแม่นะว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอะไรบอยดีขออะไรรู้ไหมแม่เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่บอยเดินนำแม่มาตลอดอะ บอยจดจำเส้นทางทุกอย่างที่แม่บอกไว้ให้หมดแล้วทุกสิ่งที่แม่สอนทุกแม่เคยให้บอยเรียนรู้จากแม่บอยจําได้หมดแล้วสิ่งบอยจะไม่ได้เดินเก่งเท่าแม่แต่บอยมั่นใจว่าสิ่งที่แม่สอนบอยไว้อ่ะบอยจะไม่หลงทางแน่นอนแล้วก็สุดท้าย ถ้าแม่ได้ยินบอยอยากให้คำมั่นสัญญากับแม่ไว้ตรงนี้ว่าบอยจะดูแลหนุนพัดวันใหม่ต่อให้พวกมันจะออกไปมีครอบครัวของตัวเองบอยก็จะไมปิีนพวกมันะ เพราะว่าความรักที่แม่ทิ้งไว้ให้กับพวกบอยแล้วก่าคอยสอนให้พวกบอยรักกันนั่นแหละคือสิ่งมีค่าที่สุดที่แม่ทิ้งเอาไว้นะกลับมาหาบ้านไปเจ็ดวันแล้วไมไม่เข้าฝันเลยแม่ขอผูคขับขอโทษครัอบ,อ,บอีกนิดหนึ่งครับ ลืมขอโทษครับมันมีความสุขอยู่อย่างหนึ่งนะครับของแม่เรียกว่าเป็นความสุขที่สุดข,ของแม่อย่างหนึ่งเลยโดยเฉพาะตั้งแต่ที่บ้านเรามีนมาไหนก็คือการที่แม่เนี่ย ได้นะถ่ายคลิปดูลูกสาวตัวเองร้องเพลงพอแม่ได้คลิปมาแม่ก็จะเอามาเปิดนอนเปิดดูวนวนวนอยู่คนเดียวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ววัเน,นี้ลูกสาวแม่ จะร้องเพลงส่งแม่ขึ้นสวรรค์แม่เปิดกล้องแล้วแม่เอาไปดูข้างบนนั้นเลย เพลงนี้เป็นเพลงบอกคะุณแม่ครับขอบคุณครับขอับแล้ในวาระสุดท้ายนี้เพื่อเป็นการไว้อะไรต่อการจากไป ของคุณแม่นามทิ่ฉัดกว่รารักกระผมจะได้ขอญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้โปรโดลุกขึ้นยืนสำรวมจิตไว้อะไรเป็นว่าระสุดท้ายขอเรียนเชิญครับ